เล่นคนเดียวน่าจะโอเคกว่านะครับ ได้ตัดสินใจได้อะไรเองนะ เอาละ สังเกตดูจากตรงนี้นะครับ พ่อหนุ่มลุงหนวด ถือกระเป๋านะครับ โอ้โห มันคงคงไม่น่าจะละเอียดอะไรมากขนาดนั้น อุ๊ย ดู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  มันมีแบบนี้ด้วยอะทุกคน มันมีแบบเฟดอะ อันนี้ชัดแบบ หน้าชัดหลังเบลอร์คุณ เอ้ย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ก็จะเป็นผี เป็นโฆษณา แปลงอาหาร มีพวกอะไรพวกเนี้ย เธอก็บอกให้สังเกตดีๆนะ ก็จะมีประตู อันนี้คือบอก บอกว่าเป็นทางเดิน ส่วนก็จะบอกว่าเป็นออกเฉยๆนะครับ มีประตูอยู่สามบ้านนะครับ แล้วก็มีท่อระบายน้ำ ท่อระบายอากาศ อยู่สองอันนะครับ อ่า นี่เห็นชื่อตัวเองเลยว่าทีนี้ วิ่งเลยแล้วกันนะ ก็จะมีไอ้สี่เหลี่ยมตัวนี้ที่หนึ่งนะครับ มีหลอดไฟได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่เราไปกันดีกว่านะ เริ่มเกมกันเลย อืม มาแล้วครับ จังหวะนี้ เอ้ย แม่งวิ่งว่ะ อันนี้ไม่น่าใช่ครับ โอเค ตะลุงแม่งวิ่งครับ เอาละ ประตูนี้ดูกันเถอะ อืม ลุงแกเดินช้ามากนะครับ ลุงหนวดนะ โอ้ยโอ้ Final Boss ไม่ใช่ <laughs> มีโฆษณาแปรงสีฟัน มี โฆษณาแบบ อืม ครบนะครับ มีกล้องวงจรปิด ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยนะครับ ประตูก็โอเคครบดี ไม่มีอะไรนะครับ คือผมผิดอะไรตรงไหนครับเนี่ย เออ อันนี้ไม่น่าใช่ ไม่มีหน้าครับ ผมว่าสตรีมแม่งยันเช้าก็ยังไม่จบ อันนี้คือแกเดินไกลมากนะครับ ห้ามสูบบุหรี่ รู้สึกเหมือนแกจะเดินเร็วขึ้นไหม ไม่นะ โดยปกติ ทางออกครับ ทางเดิน ครบทุกอย่างไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเค จริงด้วย จะรีบจบให้ได้ไวที่สุด คือไม่ใช่เลยนะผมแบบ เอ่อ มันไม่มีเวลาลงคลิปครับ อ่า ตรงนี้ โอเค ชัดเจน แองข้างหลังลุง เดินมาแต่ไกลมากนะครับ ถ้าจะผิดสังเกตนี่ก็น่าจะจากลุงนี่แหละนะครับ เฮ้ย เชี่ย หนวดลุงแม่งไม่ลุงไม่ลังมา แต่ก็ดูจะปกตินะครับ โอเค ความผิดพลาดคือการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ มันไม่มีอะไรนะ ผมว่าเมื่อกี้มันไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับ เฮ้ย ผมจำได้ว่าตรงนี้มันไม่เคยมีนี่หว่า แย่ละ อันนี้แย่หน่อยนะครับ อันนี้ เชี่ย ผมก็ลืมสังเกตด้วยว่ะ ไม่รู้สึกไม่ปกติว่ะ มันรู้สึกไม่ปกติครับ มันถูกซะด้วยนะ ต้องดูพื้นด้วย โอเค พื้นไม่มีอะไรนะครับ โอเค อันนี้ไม่น่าใช่ มันมีเสียง โอเคครับ อันนี้ล่ะ ปกติทุกอย่าง ปกติทุกอย่างครับ ปกติทุกอย่าง ทางออก ทางเดิน ดูมันนี่จะปกติมากเลยนะครับ มีประตูอยู่สองบานด้วย โอเค ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ อืม ใช่จริงด้วย ไม่มีอะไรผิดปกติ โอเค อุ้ยเชี่ย มาถึงตรงนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะ ผมว่าตรงนี้แหละ <coughs> มันจะมี ไม่มีอะไรนะครับ อ่า ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยนะครับ นี่ก็เป็นโอดันโฮโดเหมือนเดิม อย่าเชื่อผมอ่านมั่ว <laughs> ปกติครับ ปกติ ปกติ ไปกันเลยดีกว่า อ่า ทางออกจริงๆแล้ว ไปเลยจ้า อ่า เรียบร้อยนะครับ มันจะง่ายอะไรก็มันก็ไม่ง่าย กี่โมงแล้วเนี่ย ห้าสองนะครับ ถูกทิ้งร้างมาเป็นห้าสิบปี ทำไมอ่ะ A person was found missing here. They were never found. ไม่เคยเป็นที่พบเจอหรอ โอเค กลับ ใช้เวลาแค่ห้านาทีสิบสามเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปตัดต่อลง YouTube นะ อันนี้คือไลฟ์ให้คนดูดูซะก่อนนะครับ